I address you tonight not as the President of the
สวัสดีเพื่อนๆชาว ทัพ8รุ่นที่
not as the leader of a country,
85 ที่เคารพรักทุกคน
but as a citizen of humanity.
วันนี้ผม ในฐานะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา มีเรื่องที่จะแจ้งให้
We are faced with the very gravest
พ่อแม่พี่น้องชาวทัพ8บนโลกใบนี้ได้รับทราบ
challenge. The Bible calls this day Armageddon,
สัปดาห์หลังสงกรานต์วัน เสาร์ที่ 19 เมษายน
the end of all things.
57 เป็นเวลาอันเหมาะเจาะที่พวกเราชาวทัพ 8แสดขาว
And yet, for the first time in the history of the planet,
จะได้มาพบปะสังสรรค์กัน
a species has the technology
หลังจากที่พวกเราต้องแยกย้ายกัน
to prevent its own extinction.
ไป ทำหน้าที่ของแต่ละคน เป็น เวลาร่วม
All of you praying with us need to know
24 ปีแล้วนะ เพื่อนๆมันช่างนานเสียจริงๆใคร
that everything that can be done to prevent this disaster
จะรู้ว่าจะมีเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร
is being called into service.
อย่างเช่นปัจจุบัน ทำให้พวกเรา
The human thirst for
ได้มาเจอกันอีกครั้ง
excellence,
พวกคุณรู้สึกกันอย่างไร
knowledge,
มันรู้สึกอบอุ่น
every step up the ladder of science,
ได้ในระดับหนึ่งนะ แต่เราอยากจะให้
every
ได้อบอุ่นมากกว่านี้
adventurous reach into space, all of our combined modern technologies and imaginations,
มาเจอกันหน่อยดีกว่า 24 ปีมันมีอะไร มากมายที่อยากคุยอยากเมา
even the wars that we fought provided us the tools
เพราะฉะนั้น ใครรู้ตัวว่าอยู่ทัพ
to wage this terrible battle.
8โปรดรีบสลัดงานหอบลูกจูงเมีย
Through all the chaos that is our history,
มาพร้อมกันหน่อยเด้อพี่น้อง
through all the wrong,
ในวันที่ 19 เมษายนที่
the discord, through all the pain and suffering, through all of our
จะถึงนี้ ขอขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้า ที่นำมาให้พวกเราได้มาพบมาเจอเป็นเพื่อนกันณราชสีมาวิทยาลัยแห่ง
there is one thing that has nourished our souls,
นี้
elevated our species above it all,
ตลอดช่วงเวลา3 ปีที่พวกเราได้อยู่ด้วย กัน
that is our courage.
มันช่วง เป็น เวลาอันแสน
Dreams of an entire planet are focused tonight on those 14 brave souls traveling into the heavens.
สั้น แต่ว่า ความผูกพัน นั้น กลับแสนยาวนานยิ่งนัก นับแต่จบการศึกษานาฬิกาแห่งชะตากรรมของพวกเราทุกคน ก็กำลัง เดินหน้ากันต่อไป
May we all,
เรื่อยๆ
citizens the world over,
จวบจนกระทั่ง มาถึงกาลเวลาณบัดนี้
see these events through. Godspeed
พวกเราคงจะไม่ อยาก จากโลกนี้ไปอย่างเงียบเชียบดังความมืดมิดของรัตติกาล
and good luck to you.
จากไปโดยที่ไม่มีใครจดจำ เลือนหายและว่างเปล่าไปกับกาลเวลา โดยที่ไม่ได้สร้างสรรค์สิ่งใดๆไว้เบื้องหลัง ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มีส่วนทำให้งานเลี้ยงรุ่นในวันที่ 19 เมษายนเกิดขึ้นที่กำลังจะมาถึงนี้
Never been this scared in my
วันที่ 19 เมษายนจะไม่เป็นเพียงวันงานเลี้ยงรุ่นธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งเท่านั้น
Gonna be on your own.
แต่มันจะเป็นวันที่พวกเราชาวทัพแปดจะประกาศก้องให้เหล่ามวลมนุษยชาติบนโลกใบนี้ได้รับรู้ว่ามิตรภาพไม่ใช่เป็นเพียงคำพูดที่สวยหรูเท่านั้น
Take care of yourself, kid.
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง พระเจ้าคุ้มครองขอบคุณครับ
Freedom's on the bridge. Attention in the firing room. The oxidizer loading is complete.
Independence on the bridge.
Attention all personnel. We are T-minus 2 hours to the program hold.
ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร เธอคงยังไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คนเก่า เรายังคงเหมือนเพื่อนหยอกล้อเหมือนวันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น แต่ฉันคือคนหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน